อ้าว สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูมนอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนวิชาอะไรเอ่ย ไม่ใช่ศิลปะแล้วนะคะนักเรียน วันนี้เห็นครูมนถืออะไรไหมคะ อ่า วันนี้เราจะเรียนเรื่องรูปร่างลักษณะและเสียงของเครื่องดนตรีไทยนะคะนักเรียน เครื่องดนตรีไทยนะคะ คือเครื่องดนตรีที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นจากภูมิปัญญาของคนไทยนะคะ คือการนำวัสดุจากธรรมชาตินะคะ มาเป็นเครื่องดนตรีประเภทต่างๆนะคะ เราไปดูกันนะคะนักเรียนว่ามีประเภทอะไรบ้างไปเลยค่ะ สำหรับประเภทแรกนะคะ เครื่องดีดนะคะ เป็นเครื่องดนตรีไทยที่บรรเลงหรือเล่นด้วยการใช้นิ้วมือนะคะ หรือไม้ดีด ดีดสายให้สั่นสะเทือนจึงเกิดเสียงขึ้นนะคะ เครื่องดนตรีไทยประเภทนี้นะคะ มีหลายชนิด แต่ที่นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีพิณและจักเข้ค่ะ
เรามาฟังเสียงดนตรีประเภทดีดกันค่ะนักเรียน นักเรียนลองทายสิว่าเสียงดนตรีต่อไปนี้ เป็นเครื่องดนตรีชนิดไหน
ใช่แล้วค่ะ เสียงที่นักเรียนได้ฟังไปนั่นก็คือเสียงพิณนั่นเอง ประเภทที่สองนะคะ เครื่องสีเป็นเครื่องสายที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการใช้คันชักสีเข้ากับสายในเครื่องดนตรีไทยนะคะ ก็มีอยู่สามชนิดนะคะ นั่นก็คือซอด้วงค่ะ ซอสามสาย และก็ซออู้นั่นเองค่ะ และเสียงที่นักเรียนได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเสียงซอนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องตีนะคะ ก็จะใช้ของสองสิ่งนะคะ กระทบกันด้วยการตีนะคะ นับเป็นเครื่องดนตรีประเภทเก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์รู้จักใช้นะคะ ได้มีวิวัฒนาการจากอุปกรณ์ง่ายๆ ให้มีความหลากหลายออกไปทั้งรูปแบบและวัสดุที่ใช้นะคะ สำหรับเครื่องดนตรีไทยที่เป็นประเภทเครื่องตีมีดังนี้ค่ะ เครื่องดนตรีทำด้วยไม้ เครื่องดนตรีทำด้วยเหล็ก และเครื่องดนตรีทำด้วยหนังนะคะ และประเภทสุดท้ายนะคะ เครื่องเป่า เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงจากลมเป่า อุปกรณ์ดั้งเดิมได้จากพืชได้แก่หลอดไม้ต่างๆ และจากสัตว์ได้แก่เขาสัตว์ต่างๆ ต่อมาได้มีวิวัฒนาการด้วยการเจาะรูและทำลิ้นเพื่อทำให้เกิดระดับเสียงได้มากค่ะ
สำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูมนก็มีใบงานนะคะ ให้นักเรียนได้ทำนะคะ เดี๋ยวครูมนจะส่งลิงก์นะคะ การทำใบงานไปให้นักเรียนนะคะ หรือนักเรียนสามารถดูได้ที่ ใต้คลิป YouTube ของครูมนนะคะครูมนจะแนบลิงก์การเข้าไปทำใบงานให้นักเรียน นะคะ อย่าลืมไปทำใบงานให้ครูมนด้วยนะคะนักเรียน แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ